สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะแอมก็อยากจะมาแนะนำ trick เล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับการหางานที่ประเทศอังกฤษนะคะ อันนี้ก็จะเป็นจากประสบการณ์ที่ผ่านมาของแอมเองนะคะเนื่องจากว่าที่ผ่านมานะคะแอมสมัครงานไปอย่างที่เคยบอกไปหลายๆคลิปนะคะ ว่าแอมเคยสมัครงานไปหลายบริษัทมากๆเลยนะคะ ผ่าน Indeed นะคะ Indeed Job ก็คือแทบจะไม่ได้รับการตอบกลับเลยค่ะทุกคนสมัครไปเป็นร้อยเป็นหลายร้อยบริษัทนะคะ แต่ก็เงียบไม่มีตอบกลับมาว่าเออจะติดต่อกลับหรืออะไรก็คือเงียบไปเลยอะแล้วทีนี้หลังจากนั้นนะคะเนื่องจากว่าแอมแบบคือเราอยากทำงานมากๆเลยไงเราไม่ได้ทำงานมาเป็นปีแล้วคอนโดก็ต้องผ่อนรถก็ต้องผ่อนอยู่ใช่ไหมที่ไทยเออเราไม่ทำงานมาปี2ปี ก็เลยแบบว่าคือแบบมันไม่ได้แล้วมันอยู่ไม่ได้แล้วมันต้องหางานแล้วไงทุกคนก็เลยแบบว่าเออทำอะไรดีอะทีเนี้ยช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดพอดีเป็นช่วงแบบระหว่างช่วงระหว่างโควิดเนาะปี 2020 2021 ประมาณนี้นะคะ เนื่องจากว่ามีคนใกล้ตัวนะคะทำงานโรงพยาบาลค่อนข้างเยอะเนาะแอมก็เลยแบบเออลองสักตั้งหนึ่งนะคะ ก็เลยสมัครงานของ NHS ไปนะคะ ปรากฏว่าสมัครไปก็ได้ตอบกลับมาค่ะทุกคนไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งแอดมินนะคะ เป็นตำแหน่งHealthcare Assistant นะคะ แล้วก็เป็นตำแหน่งอะไรนะ Laboratory Assistant นะคะ ก็ได้ตอบรับกลับมาให้ไปสัมภาษณ์นะคะ แต่ทีเนี้ยก็ไปสัมภาษณ์อยู่หลายที่นะคะ หลายตำแหน่งเนาะก็ไม่ผ่านสรุปก็คือได้เป็นในส่วนของ Healthcare Assistant หรือว่าผู้ช่วยพยาบาลนั่นเองนะคะ แอมก็ทำงานตรงนั้นได้ไปประมาณ 3 เดือน ก็รู้สึกว่าเอองานมันไม่ใช่นะคะ งานมันไม่ใช่สิ่งที่เราอยากจะทำไปตลอดชีวิตหรือจนกระทั่งเราเกษียณนะคะแอมก็เลยมองหางานอื่นนะคะ อยากทำงานแบบทำงานออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยที่มันเออมันไม่เหนื่อยมากอะเนาะแล้วทีเนี้ยหาไปสักพักหนึ่งปรากฏว่าจากเนื่องจากว่าเรามีประสบการณ์เนาะเนื่องจากว่าเรามีประสบการณ์จากการทำงานออฟฟิศมาจากที่ไทยนะคะ แล้วทีนี้พอมาที่นี่เรามีประสบการณ์เกี่ยวกับพวก healthcare นะคะจาก NHS ที่เราทำงานอยู่ 3 เดือนตรงนั้น มันก็เลยแบบทำให้แอมนะคะได้งานของ Council นะคะก็คือเป็นแอดมินของทีมที่เขาทำเกี่ยวกับHealth Social Care ประมาณนี้นะคะแอมก็เลยได้เข้าไปทำตรงนั้น แล้วทีนี้นะคะพอมาอยู่ตรงนี้ทุกวันนี้นะคะแล้วแอมก็เลยมองย้อนกลับไปตั้งแต่วันที่ตัวเองเริ่มหางานเลยนะคะแอมก็เลยแบบเออสลาตะได้ว่าแบบการหางานในประเทศอังกฤษสำหรับคนต่างชาติเนี่ยโอกาสมันมีนะคะทุกคนสำหรับใครที่กำลังมองหางานเกี่ยวกับพวกงานหน่วยงานรัฐ หรือว่า local authority ต่างๆนะคะในเขตพื้นที่ที่เราอยู่นะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม คือโอกาสสำหรับเราอะค่ะทุกคนมันจะมีมากกว่าบริษัททั่วไป เนื่องจากว่าหน่วยงานรัฐนะคะเขาจะเน้นนะคะในเรื่องของ diversity equality ต่างๆนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นเชื้อชาติไหนสัญชาติไหนหรือว่ามี ความบกพร่องอะไรต่างๆ นานานะคะเขาก็คือพยายามจะรับคนเข้ามานะคะคือจะไม่ให้แบ่งแยกทำให้ทุกคนรู้สึกว่าเราอยู่ในสังคมที่ inclusive อย่างนี้นะคะมันก็เลยเป็นเหตุผลนะคะแอมคิดว่านะมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้แอมได้งานเกี่ยวกับหน่วยงานพวกนี้ตลอดเลยนะคะคือแบบได้สัมภาษณ์แล้วก็ได้ทำงานให้กับพวกหน่วยงานรัฐต่างๆเนี่ยนะคะตลอดมาเลย คือไม่เคยทำงานให้กับ private company เลย แล้วก็ไม่เคยได้สัมภาษณ์ด้วย ก็เลยนั่งคิดกดตรงนี้ว่า เออ มันมีช่องว่าง ช่องว่างให้เราอยู่ ให้เราแบบคนเอเชียอย่างเรา คนต่างชาติอย่างเราอ่ะ ให้เราได้มุดเข้าไป ไม่ว่าเพื่อนๆนะคะจะมาด้วย วุฒิการศึกษาที่ไทย หรือว่าไม่มีก็ตาม มีใครจะมีแค่ประสบการณ์มาเหมือนแอมนะคะ ก็ โอกาสมันมีเยอะมากเลยค่ะทุกคน แล้วทีเนี้ยข้อดีนะคะ ข้อดีของการทำงานรัฐนะคะทำงานให้กับหน่วยงานองค์กรของรัฐนะคะ ทุกคน อันนี้อาจจะไม่เป็นทุกที่นะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่าในทีมที่แอมทำงานอยู่เขาค่อนข้างที่จะแบบเป็นทีมที่อยากจะพัฒนาบุคคล พัฒนาบุคลากรนะคะ ส่งเสริมให้ทีมนะคะได้แบบพัฒนาตัวเอง แล้วก็ไปเติบโตในสายงานอื่นๆนะคะ มันก็เลยจะแบบมีโอกาส มีพวก training มีพวกapprenticeship มีอะไรหลาย ๆ อย่างเลยนะคะ ที่มันavailable อยู่นะคะ แล้วเราก็สามารถคว้ามันได้อะค่ะทุกคน เราก็เลยรู้สึกว่าเออมันเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีวุฒิใช่ไหม เราก็สามารถไปเรียนได้นะคะ ที่ทำงานเขาก็สนับสนุน คือเขาแบ่งเวลาให้เราได้ไปเรียนได้เลยนะคะ แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่า เราไม่ได้ภาษาใช่ไหมเราไม่ได้ภาษาเขาก็จะมีแบบพวกแบบ training พวกอะไรต่างๆ นานานะคะ ให้เราเยอะแยะมากมายเลยแอมก็รู้สึกว่าเออมันเป็นแบบ มันเป็น วัฒนธรรมการทำงานที่ค่อนข้างที่จะ โอเคมากๆเลยนะคะสำหรับแอมนะคะสำหรับคนเอเชียแบบเราที่เรามาด้วยแบบภาษาก็อยู่ระดับนี้นะคะ แล้วทีนี้การศึกษาก็แบบแทบจะใช้ไม่ได้เลยกับที่นี่ใช่ไหมคะเราก็ต้องมาเริ่มต้นมาอะไรใหม่นะคะ แต่ว่าคือเขาก็รับเราเข้าทำงานนะคะเนื่องจากว่าที่อังกฤษนะคะ ตอนนี้ค่อนข้างที่จะมีหลากหลายเชื้อชาตินะคะ ที่มาอยู่อาศัยที่นี่ แล้วทีนี้ทางรัฐบาลทางแบบ หน่วยงานต่างๆนะคะเขาก็เลยมุ่งเน้นเกี่ยวกับความเป็นแบบ ความ diversity ความเท่าเทียม ความ อะไรอย่างเงี้ยนะคะให้กับหน่วยงานองค์กรของรัฐนะคะ ก็เลยจะเห็นได้ว่าแบบหลาย ๆ ทีมนะคะ อย่างทีมของแอมเองก็จะมีหลายเชื้อชาติมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผิวสีผิวขาวผิวเหลืองแบบเราก็มีนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเออ มันเป็นโอกาสจริง ๆสำหรับแบบคนเอเชียแบบเรานะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ คนไหนนะคะ ที่เพิ่งย้ายมา ก็ ต้องลองดูนะคะ มันอาจจะมีความเป็นไปได้ก็ได้ เราอาจจะได้งานไวกว่าการที่เรารอพวก private company ก็ได้ เพราะว่าอย่าง private company เขาก็ต้องมั่นใจใช่ไหมคะว่าบุคคลที่เขาจ้างมาจะสามารถทำงานให้เขาได้เต็มที่สูงสุดอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นหน่วยงานของรัฐเขาก็จะเน้นเกี่ยวกับการพัฒนาคนพัฒนาบุคลากรในองค์กรอะไรอย่างนี้นะคะ มันก็จะค่อนข้างที่จะแตกต่างกันนะคะแอมก็เลยรู้สึกว่าเออตรงนี้มันก็เป็นโอกาสนะให้กับเรานะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าสนใจนะคะ ลองเข้าไปที่เว็บไซต์ของหน่วยงานต่างๆนะคะ ในเขตที่เราอาศัยอยู่ ก็ลองเข้าไปดูว่าเขามีตำแหน่งงานว่างอะไรบ้างนะคะ ที่เหมาะสมกับเราที่เราคิดว่าเรามีประสบการณ์ที่มัน match กันนะคะ หรือว่าวุฒิการศึกษาที่เรามัน match กับตำแหน่งนั้น แล้วเราสามารถหาประสบการณ์จากตำแหน่งนั้นได้นะคะ ก็ลองสมัครไปค่ะทุกคน คือถ้าไม่ลองก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าเขาอาจจะเรียกเราสัมภาษณ์ก็ได้นะคะ เหมือนแอมนะคะแอมก็แบบจริงๆอะตอนแรกก็ไม่รู้ว่าตำแหน่งที่ตัวเองสมัครมามันคืออะไรไม่คือแทบจะไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยจะรู้เท่าไหร่นะคะ ก็ค่อยๆเรียนรู้ไปนะคะ ถามว่าเราชอบไหมเราก็ไม่ชอบหรอกแต่ว่าเรารู้สึกว่าวัฒนธรรมการทำงานมันค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะคะ เราก็เลยแบบว่าเออ ก็อยู่ๆกันไปเนาะถามว่าการทำงานกับหน่วยงานรัฐโอเคไหมนะคะ ในเรื่องของ benefit อะไรต่างๆแอมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะโอเคทีเดียวแอมรู้สึกว่ามันมั่นคง รู้สึกว่ามันคล้ายๆกับไทยอะรู้สึกว่ามันมีความเป็น safe zone อยู่ทุกคน อย่างที่ที่แอมทำงานอยู่นะคะเขาจะมีที่นี่เขาจะมีการขึ้นเงินเดือนทุกๆ ปี ปีละ2ครั้งนะคะ นั่นก็คือจะเป็นการขึ้นเงินเดือนประจำปี อันนี้ขึ้นอยู่แล้วตามขั้นตามลำดับของเราขึ้นทุกๆปีนะคะ แล้วทีนี้เขาก็จะมีขึ้นอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเนื่องจากว่าที่นี่ทุกๆเดือนเมษายนนะคะเขาจะมีการปรับ National Living Wage นะคะ ก็คือเป็นการปรับฐานเงินเดือนขั้นต่ำนะคะ แล้วทีเนี้ยไอ้ตรงนั้นแหละทาง union เขาก็จะไปร้องกับทางหน่วยทางรัฐบาลนะคะ เพื่อปรับขึ้นเงินเดือนของพนักงานของรัฐนะคะ แล้วทีเนี้ยเราก็จะได้ปรับขึ้นทุกๆปีเลยนะคะ แต่ว่าแต่ละปีอาจจะไม่เท่ากันแล้ว แต่ว่าได้รับอนุมัติเท่าไหร่นั่นเองนะคะ แต่ว่าตั้งแต่ที่แอมมาอยู่นะคะตั้งแต่โควิดเรื่อยมานะคะ ก็คือมันปรับขึ้นทุกๆ ปี ทุกๆ ปีอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยไม่รู้นะว่าปรับขึ้นทุกปีไหมหรือว่าอาจจะขึ้นทุกๆ2ปีอาจจะไม่เหมือนตอนนี้เนื่องจากว่าตอนนี้มันเป็นช่วงหลังโควิด เศรษฐกิจมันก็ค่อนข้างที่จะแบบไปเร็วมากเลยนะคะทุกคนค่าแรงก็เลยต้องปรับตามค่าครองชีพนะคะ ก็เลยทำให้เราได้เงินเดือนขึ้นทุกๆ ปีนั่นเองค่ะ ก็นี่แหละค่ะนี่ก็จะเป็น trick ถามว่าเรียกว่า trick ได้หรือเปล่านะคะ ก็เป็นแค่เป็น ประสบการณ์นะคะที่อยากจะนำมาแบ่งปันนะคะ ให้เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่เพิ่งย้ายมาหรือว่าตอนนี้กำลังมองหางานอยู่นะคะ ได้ไปลองหางานเกี่ยวกับงานพวกของรัฐของอะไรอย่างเงี้ยตามเมืองที่เราอาศัยอยู่นะคะ ไม่แน่ว่าคุณอาจจะได้เรียกสัมภาษณ์ก็ได้นะคะ ไม่ลองไม่รู้เนาะ
Yeah.